สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ เมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าตลาดจะลบไปเกือบ 10 จุดนะคะ แต่เรายังมองว่า แนวโน้มยังไม่ได้เสียไปแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในกรอบที่เป็น up trend นะคะ เส้นแนวรับตามกรอบเนี่ย ถ้ามองดูดีๆจะเห็นว่ามีเส้น EMA 75 ซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ จะรอซื้อเนี่ยแนะนำว่าลงมาตั้งหลักรอบริเวณนี้ได้นะคะ แต่ว่าระดับของมันเนี่ยปรับเล็กน้อยนะคะ เป็นที่ประมาณ 1,515 จุด ถ้ายืนไม่ได้ก็ค่อยถอยมาที่เส้น 200 วันที่ 1505 จุดนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยควรรอให้เกิดสัญญาณซื้อก่อน แนวต้านนะคะยังอยู่ที่เดิมก็คือ 1530 ถึง 1535 Stock View ตัวแรกจะเป็นตัวสุภาลัยนะคะ ก็มีลุ้นสำหรับการกลับไปยืนเหนือตัว EMA 75 วัน หลังจากที่วานนี้เนี่ยปิดชนพอดี แต่ว่าสัญญาณซื้อจากเครื่องมือและวอลุ่มที่หนาแน่นเนี่ยน่าจะทำให้ผ่านไปได้นะคะ รับที่ 23.1 ต้าน 23.6 กับ 23.9 และ cut loss ที่ 22.8 ค่ะ ถัดมาเป็น DEMCO นะคะ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา breakout กรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น EMA 5 แล้วก็ 10 วันมาโดยตลอดนะคะ โดยที่ไม่ได้หวั่นไหวไปกับความผันผวนของตลาดรวมเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลาง มองว่าแนวโน้มยังดีอยู่ แนวรับที่ 8 บาทนะคะ ต้านแรก 8 บาท 45 ถัดไป 8 บาท 80 และ cut loss ที่ 7 บาท 85 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น TSE นะคะ ตัวนี้นี่ดีดตัวขึ้นแรงหลังจากที่ยกจุดต่ำสุดของวันขึ้นได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนจนล่าสุดนี่ MACD กลับมาส่งสัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ คิดว่าน่าจะไปยังแนวต้านประมาณ 5.65 ถึง 5.75 บาทได้ รับที่ 5.30 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 5.15 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ